สวัสดีครับ เดี๋ยวเรามาดูคำสั่งถัดไปนะครับ คำสั่งนี้เป็น เรียกว่าเป็น Algorithm หนึ่งนะครับของ Neo โฟร์ เจ นะครับที่เรียกว่า Jaccard similarity นะครับ Jaccard similarity เอาไว้ใช้ทำอะไรนะครับ ก็ เอาไว้สำหรับนะครับหาความคล้ายคลึงของ ข้อมูลนะครับ หรือว่าในมุมมองของโหนดเรานะครับ ก็คือดูว่า เปรียบเทียบระหว่างโหนด A กับโหนด B เนี่ย มีความคล้ายคลึงมากขนาดไหนนะครับ เรามาดู ทฤษฎีของ Jaccard กันนิดนึงนะครับ Jaccard similarity เนี่ย ก็ มีสูตรง่ายๆนะครับ ก็คือ A intersect B นะครับ ส่วนด้วย A union B นั่นเองนะครับ ส่วนที่เป็น A intersect B เนี่ยก็เรียกว่าส่วนที่มีความคล้ายคลึงกันนะครับ ส่วนที่เป็น A union B ก็คือส่วนทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ จะสังเกตเห็นได้ว่า ถ้าเกิด A กับ B เนี่ย มีความเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพราะฉะนั้น A intersect B หารด้วย A union B เนี่ยจะมีค่าเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับ เรากลับมาที่ Jaccard similarity นะครับ ตรงส่วนนี้นะครับยกตัวอย่างเช่น ใน A นะครับ เรามีเป็นโปรแกรมที่อยู่บนมือถือของเขา เขาลงโปรแกรมที่ชื่อว่า Notability iPhone ถือ iPhone อยู่นะครับ แล้วก็ ลงโปรแกรมชื่อว่า Evernote นะครับ ส่วนใน B เนี่ย ก็ใช้ iPhone เหมือนกันนะครับ แล้วก็ใช้โปรแกรม Evernote นะครับ เมื่อคำนวณด้วย Jaccard similarity แล้วนะครับ ใน B เนี่ย ดูส่วนของที่เป็น Union กันก่อนนะครับ A กับ B นะครับเขาจะ Union กันอยู่ที่ สาม ตัวนี้นะครับ ส่วน Intersect A กับ B เนี่ยเขา intersect กันอยู่ สอง ส่วนนะครับ เพราะว่ามีความเหมือนกันก็คือใช้ iPhone เหมือนกัน แล้วก็ ใช้ โปรแกรม Evernote เหมือนกัน เพราะฉะนั้นถ้าคำนวณด้วย Jaccard similarity แล้ว นะครับ A กับ B นะครับมีความเหมือนกันอยู่ สองส่วนสาม นั่นเองนะครับ เรามาดูตัวอย่างกันนะครับ วิธีการเรียกใช้นะครับ เราก็ สามารถทำได้นะครับ โดยการ ก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูตัวเนื้อหาของข้อมูลก่อนนะครับ อันนี้คือข้อมูลทั้งหมด ที่ตอนนี้ได้คีย์ลงไปนะครับ ทีนี้เราก็จะเห็นว่า อายา นะครับชอบอาหารนะครับประเภทอะไรบ้างนะครับเป็นอาหารของโปรตุเกสนะครับ เป็นอาหารอิตาเลียนอาหาร ลาเบเนสนะครับ หรืออาหารฝรั่งเศสอาหารอินเดียนะครับทีนี้เราจะดูว่ามีเพื่อนคนไหนนะครับที่ชอบอาหารประเภทเดียวกันกับของเรานะครับทำยังไงวิธีการนะครับ ก็คือ เราทำการ ใช้คำสั่งครับ เป็น Algorithm ของ algo dot similarity dot jaccard dot stream นะครับ ทีนี้วิธีการ เรียกใช้นะครับขั้นแรก เราก็ทำการ match P ซึ่งเป็น person ขึ้นมาก่อนนะครับเช่น มิเชล เฉิน อายา นะครับ ปาวินา นะครับ อันนี้ก็คือเป็นส่วนของ person ซึ่ง like อาหารนะครับ แต่จะเห็นว่านะครับเรานำ with มาใช้นะครับอย่างที่ เราได้รู้จักกันนะครับก็คือว่า with เนี่ยใช้แทน return นะครับเป็นการดึง ตัวแปรจากด้านบนนะครับมาใช้งานต่อในบรรทัดถัดไปเพราะฉะนั้นเราจะดึงตัวแปรนะครับเราทำการสร้างตัวแปรที่ชื่อ item ขึ้นมา และดึงเฉพาะ ไอ ดี ของ person ทุกคนนะครับ อย่างเช่น มิเชลอย่างนี้ครับก็มี ไอ ดี ยี่สิบเจ็ด อย่างนี้เป็นต้นนะครับ เพราะฉะนั้น item ไอ ดี นะครับจะมาพร้อมกับ สร้างตัวแปรที่ชื่อว่า category แล้วก็ทำการ collect ไอ ดี ของ อาหาร ของ person แต่ละคนนะครับเราเก็บไว้ในตัวแปรที่ user data นะครับ เรามาดู return ดูนะครับ นะครับจะเห็นว่า item ยี่สิบห้า ก็จะมี category อาหารที่ชอบก็คือ ไอ ดี ยี่สิบสอง และ ไอ ดี ที่ ยี่สิบ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ถัดจากนั้น เรานำ user data ที่ทำการสร้างเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็ทำการ collect ออกมาอีกหนึ่งชั้น ให้เป็นตัวแปรใหม่ที่ชื่อว่า data นะครับ ซึ่งจริงๆแล้วก็ไม่มีอะไรครับ เพียงแค่เอา array ครอบเท่านั้นเองนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะทำการเอา array ครอบ item แต่ละตัวลงไปนะครับ ซึ่ง item นี้ก็จะมี category แยกไว้อยู่นั่นเองครับ หลังจากเราได้ข้อมูลที่เป็นก้อน array ถึงตรงนี้แล้วนะครับ เราก็ทำการเรียกใช้ Algorithm similarity jaccard stream นะครับ แล้วนำตัว data เข้าไปนะครับ ผลลัพธ์ที่ได้เนี่ย เขาจะสร้างตัวแปรมาให้ใหม่นะครับ ชื่อว่า item หนึ่ง กับ item สอง เขาหนึ่ง เขาสอง intersect intersection แล้วก็ค่า similarity นะครับ สิ่งที่เราสนใจเนี่ยก็คือ item หนึ่ง กับ item สอง นะครับ ก็จะเป็นชื่อของ person คนที่ หนึ่ง และ person คนที่ สอง นั่นเองนะครับ ทีนี้ หลังจากนั้นนะครับบรรทัดถัดไปเราก็ทำการ return นะครับ algo as node item หนึ่ง ตรงนี้เราจะได้โหนดมาหนึ่งโหนดนะครับ แล้วเราต้องการแสดงเป็นชื่อ เราก็ใส่ property ของโหนดนั้นลงไปเป็น dot name แล้วก็ให้ชื่อว่า from นะครับ ส่วนตัวที่สองเนี่ยก็เหมือนกันนะครับ แล้วเราก็ให้ชื่อว่า to ครับ ก็เป็น person คนที่ หนึ่ง และ person คนที่ สอง นะครับ และค่าที่ สาม คือจำนวน intersection ว่ามีการ intersect กันจำนวนเท่าไหร่ และสุดท้ายคือค่า similarity ว่าได้ค่า similarity มีปริมาณค่าเป็นเท่าไหร่นะครับ ซึ่งสูงสุดก็คือเท่ากับ หนึ่ง นั่นเองนะครับครับ หลังจากรันแล้วเราก็จะพบว่าเฉินกับไมเคิลนะครับ ก็จะมีค่า similarity สูงที่สุดนะครับ อยู่ที่ ศูนย์จุดหกหก นั่นเองนะครับเราลองเปรียบเทียบดูกับรูปภาพเราอีกครั้ง กับกราฟเราอีกครั้งนะครับ แล้วก็ดูว่าไมเคิลกับเฉินเหมือนกันจริงหรือไม่ครับ เพราะว่าไมเคิลนั้นชอบอาหารอิตาเลียน อินเดีย แล้วก็อาหารฝรั่งเศส ส่วนเฉินนั้นชอบอาหารฝรั่งเศสแล้วก็อินเดียเห็นไหมครับ ก็คือ intersect ส่วน union นั้นก็คือ สองส่วนสาม นะครับ หรือ ศูนย์จุดหกหกหก นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือทั้งหมดของการใช้ Algorithm Jaccard similarity นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ